ขาอ่อน อันนี้หมักถั่วไงอันนี้ยอดผักหกนะักเนาะจะมาใส่เขียดแกงเขียดใส,ตนะส,ส่ต้มเนาะรสชาติก็จังค่อยแซ่บนิดนึงตอนนี้เอายอดพักหากลงนะเอาใส่หม้อแกงใส่หัวคาออนใส่หัวสิไขย นำฟลดเล่าสะเคียดลงไปนะอันนี้แกงแบบธรรมชาติเออ้อแกงแบบธรรมดา 一包一板凳，东西一切都有。 เด้เริ่มสุกแล้วเด้อกินหอมทางดังแล้วเด้อยากข้าวแล้วแต่เซียูซิมบงมอ๋อเซีเยูเซอยู่เนียใได้ดอกเท้ากันนะ่เจอันะน menu ต้อง men tam นะเอ้อะ sai ตูยิน tam मैंने बता <laughs> ตัวนี้เมนูแกงเครียดเนะซส่ผักหอมประดับนิดน,นึงถ้ามันมีกลิ่นหอมแซ่บอยู่เนาะอันนี้เมนูเครียดแลด้วไดเวลาแล้วเด้อกำลังจิกินแล้ว เบิ S 1> <S 1> oh, ้งอ๋อตัวใหญ่คักมีไข่เด้ตัวใหญ่คักเนาะเป็นตาเสบเสบเมนูเจียลนกขามาแล้วเด้อเบิ้งอ๋อเป็นตาเสบที่สุดเลย มามามาพี่น้องอดเวลาแล้วหิวข้าวแล้ว